โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราษฎร์รังสฤษฏ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลแม่คำมี อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 147 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวณัฐพิมลธรรมสรางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายจิรพงษ์กาดเกษม รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราษฎร์รังสฤษฏ์มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีบรรยากาศภายในที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย สวยงาม น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารมีคุณธรรม ใช้หลักธรรมาภิบาลในการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านวังช้าง ได้ดำเนินการพัฒนาตนเอง ตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐครบทั้ง 16 มาตรฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐโดยน้อมนำคำสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาใช้ในการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมของโรงเรียน มาตรฐานที่ 2 โรงเรียนได้จัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรม การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐพร้อมทั้งมีเอกสารประกอบการประเมินระดับ 3 ดาว มาตรฐานที่ 3 โรงเรียนดำเนินการตามเกณฑ์การประเมิน และได้รับรองผลการตรวจสอบประเมินระดับ 2 ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขต 1 มีการดำเนินการยกระดับการจัดกิจกรรมในระดับ 3 ดาว ซึ่งได้ดำเนินงานดังนี้ 1. โรงเรียนมีการประชุม และจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี บูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ จัดทำโครงการและกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยเฉพาะโครงงานที่เน้นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน 2. โรงเรียนมีการประชุมเพื่อทบทวนการทำงาน มีการสำรวจ วิเคราะห์ สังเคราะห์ปัญหา สาเหตุ และมีการระดมความคิด เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 3. นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามแนวทางที่วางไว้ 4. โรงเรียนได้กำหนดนโยบายให้ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 5. โรงเรียนมีผลงานโครงงานคุณธรรม ระดับสถานศึกษา และระดับห้องเรียนทุกห้องเรียน 6. โรงเรียนสะอาด ปลอดภัย บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มาตรฐานที่ 4 โรงเรียนได้จัดทำโครงงานคุณธรรม ถุงนมแปลงร่าง โดยใช้กระบวนการ PBL คือการนำขยะจากถุงนมพลาสติก มาทำเป็นของใช้และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม ความมีระเบียบวินัย ความอดทน และความเพียรพยายามสำหรับนักเรียน รวมทั้งให้เครือข่ายผู้ปกครองมีส่วนร่วม ขณะเดียวกันก็จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มาตรฐานที่ 5 โรงเรียนมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และมีการทบทวนหลังการดำเนินงานทุกครั้ง เพื่อนำผลที่ได้จากการ PLC ร่วมกันของคณะครู ไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม และร่วมกันสรุปและรายงานผลการดำเนินงานให้กับผู้บังคับบัญชา นำข้อมูลย้อนกลับมาวิเคราะห์ และปรับปรุงการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น มาตรฐานที่ 6 โรงเรียนได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์โรงเรียนคุณธรรม โดยมีการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ทั้งการจัดนิทรรศการและการเยี่ยมชมโรงเรียน การเผยแพร่และนำเสนอการประกวดรางวัลต่างๆ การเผยแพร่กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ผ่านทาง Facebook LINE รายงานผลการดำเนินงานต่อผู้ปกครองและชุมชน บูรณาการกิจกรรมการพัฒนาคุณธรรม สอดแทรกไว้ในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน การจัดกิจกรรมหน้าเสาธง และบูรณาการกิจกรรมการพัฒนาคุณธรรม การจัดประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย สอดแทรกไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมด้านคุณธรรมให้กับผู้เรียน มาตรฐานที่ 7 โรงเรียนมีการสร้างความร่วมมือ และทำบันทึกข้อตกลง เพื่อสร้างองค์กรคุณธรรมในระดับต่างๆ ในการร่วมมือและช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 8 โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรม พัฒนาผู้นำเยาวชน ด้านคุณธรรม ดังนี้ 1. การจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติศาสนกิจตามศาสนาที่ตนเองนับถือ และปลูกฝังความมีคุณธรรมจริยธรรม 2. ปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธงในทุกเช้า เพื่อเตรียมพร้อมก่อนเข้าเรียน โดยปลูกฝังให้นักเรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมทั้งฝึกการแสดงออกของนักเรียน ด้านความเป็นผู้นำ 3. กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ แผ่เมตตาทุกวันพระ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา โดยมีนักเรียนแกนนำเป็นผู้นำสวดทำนองสรพัญญะ ณ ลานกิจกรรมของโรงเรียน 4. โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้นักเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญของการทำบุญในฐานะพุทธศาสนิกชน เกิดการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง 5. โรงเรียนมีกองลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ที่เป็นแกนนำนักเรียนทุกคนในการไปบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่วัด สถานที่ต่างๆในชุมชน 6. กิจกรรมกลุ่มสี เพื่อให้นักเรียนร่วมกันดูแลปรับปรุงเขตพื้นที่ให้มีความสะอาด สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ตามบริบทได้อย่างเหมาะสม 7. ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อรับทราบปัญหาและพฤติกรรมหรือจุดเด่นในการดำเนินชีวิต แล้วนำมาสังเคราะห์ข้อมูลในการพัฒนาปรับปรุง แก้ปัญหา และส่งเสริมตามลำดับขั้นตอนต่อไป 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย เพื่อส่งเสริมให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ วิธีการเลือกตั้ง และเป็นการเปิดโอกาสให้สภานักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มาตรฐานที่ 9 โครงงานคุณธรรมของโรงเรียนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ มาตรฐานที่ 10 โรงเรียนได้กำหนดจัดกิจกรรมบูรณาการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.กับกิจกรรมเสริมหลักสูตรต้านทุจริตทุกระดับชั้น เพื่อให้ความรู้นักเรียนในชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์ และมีการรายงานผลทุกภาคเรียน มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีจิตอาสาดีเด่นทุกภาคเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ มีความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ในด้านการทำความดี การมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์สุจริต ความพอเพียง และการมีจิตอาสา มาตรฐานที่ 11 ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครู ให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม และเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง และมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. นักเรียนที่มีจิตอาสา รับมอบทุนการศึกษาจากโรงเรียน 2. นักเรียนที่มีความประพฤติดี และมีคุณธรรม รับมอบทุนการศึกษาจากชมรมครูบำนาญ 3. นักเรียนที่เรียนดีและมีคุณธรรม รับมอบทุนการศึกษาจากกองทุนหมู่บ้านในชุมชน มาตรฐานที่ 12 โรงเรียนมีภารกิจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทั้งด้านคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู และคุณภาพด้านการบริหาร เพื่อให้เกิดการทำงานที่เป็นระบบ ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน รวมทั้งส่งเสริมให้เป็นผู้มีความประพฤติตน ตามกรอบแนวคิดคุณธรรม ควบคู่กับการดำเนินงานด้านวิถีพุทธ จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ ด้านสถานศึกษาและผู้บริหาร 1. รางวัลเหรียญทองประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปี 2564 ระดับชาติ 2. รางวัลระดับดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 ระดับประเทศ กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน 3. รางวัลระดับดีเด่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2566 ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 เชียงราย 4. เกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ โครงการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ด้านการส่งเสริมคุณธรรม ฉบับที่ 2 ประจำปี 2566 จังหวัดแพร่ 5. โรงเรียนมีผลการประเมิน การประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับ AA 6. โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste ประจำปี 2566 ระดับดี ในระดับประเทศ กรมส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ด้านครูผู้สอน 1. นายขจรศักดิ์ ขติโย ครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 19 ประจำปี พ.ศ. 2565 2. นางสาวเนตรนภา อินยะ รางวัลระดับดีมาก ครูผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยี ระบบ OBEC Content Center ปีการศึกษา 2565 เขตตรวจราชการที่ 16 จังหวัดเชียงราย 3. นางสุกัญญา พวงลำ และนางทวีรัตน์ แก้ววิเชียร ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน 4. นางสาวเนตรนภาอินยะ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน 5. นางวารีวันชัย และนางสาวยานภาโสภารัตนากูล ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหาร ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน 6. นางสาวรุจินันท์ศรีสด และนางสาวพิกุลชัยบุญเรือง ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพ ด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน ด้านนักเรียน 1. เด็กชายภูวิทย์โลกคำลือ เด็กหญิงพัสรินเทียมแสน และเด็กหญิงพัสอรกันทวงศ์ กิจกรรมการแข่งขันทำอาหาร ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน 2. เด็กหญิงยานิสาปิติจักร กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน 3. เด็กชายชยางกูลบุญมี เด็กชายปวินวัฒน์ทองอิน และเด็กหญิงวรการสุวรรณจีวงศ์ กิจกรรมการแข่งขันปั้นดินน้ำมัน ระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน 4. เด็กชายอชิตพลใจมา และเด็กชายปรินหง13 กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ภาคเหนือ ปีการศึกษา 2565 จังหวัดน่าน มาตรฐานที่ 13 คณะครู และบุคลากรในโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรม จริยธรรมกับครูโรงเรียนอื่น เช่น ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพยาพล ร่วมจัดกิจกรรม และนำเสนอเบส ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1และร่วมงานวันครูในอำเภอเมืองแพร่ มาตรฐานที่ 14 โรงเรียนได้จัดโครงการและกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีค่านิยมและจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนโดยไม่ขัดกับกฎหมาย วัฒนธรรมอันดีงามของสังคม และมีการสรุปผลการดำเนินงานโครงการด้านคุณธรรมทุกโครงการ มาตรฐานที่ 15 โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนจัดตั้งชุมนุมเกี่ยวกับคุณธรรม เพื่อเป็นการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ช่วยแก้ปัญหา และสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม และช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิต มาตรฐานที่ 16 โรงเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียนตามหลักสูตรที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนใน 3 ด้าน คือ ความพอเพียง ความซื่อสัตย์ และความรับผิดชอบ พบว่านักเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไปเฉลี่ยร้อยละ 98.09 ซึ่งสรุปได้ว่าการดำเนินงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนนั้นเกิดสัมฤทธิผลและบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โรงเรียนบ้านวังช้างธีรราษฎร์รังสฤษฏ์มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี มีคุณธรรม เพื่อประเทศชาติของเราสืบไป